สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะแอนก็อยู่บนรถนะคะกำลังเดินทางไปรับน้องเบสค่ะ วันนี้น้องเบสบินมาจาก ภูเก็ตนะคะ น้องเบสบินเดี่ยววันนี้ บินคนเดียว จริงๆตัวน้องเบสเนี่ยเขาจะฝึกบินเดี่ยวอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะคะ ก็จะมากับแอร์โฮสเตสวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่า หรือว่าแม่จะตื่นเต้นมากกว่ากัน ไม่ได้เจอกันตั้ง2 เดือนแล้ว2 เดือน2 เดือน นานมากๆ ไป เดี๋ยวไปตามไปดูกันนะคะ ถึงแล้ว ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะคะ
Run. Run. Run.
ให้ทายว่าตอนนี้กำลังจะเดินก่อนที่จะรับน้องเบสจะเดินไปไหน ไปหาอะไรกินป่ะใช่ไหม <laughs> กาแฟสตาร์บัคค่ะ แต่ฉัน2 แก้วแล้วนะ วันนี้ฉันจะพอแค่นี้ ตอนนี้ระหว่างรอนะคะ แม่ก็จะ หาอะไรทานก่อน ไปตามคอนเซ็ปต์ นี่เราอยู่ตรงนี้ นะ ก็รอน้องเบสมาถึง ยังรอสายอยู่ยังไม่โทรยังไม่โทร ฉันถ่ายอยู่เยียหล่อน หล่อนเดินมาแล้วหล่อนกลัวเชื้อโรคต้องใส่แมสก่อน ยังไม่มา ตอนนี้ยังไม่มาค่ะ ยังไม่มา ของใส่จะตื่นเต้นเหมือนกันนะน้องเบสเนี่ย เขาตื่นเต้นทุกครั้งแหละที่เดินทางอ่ะ เดี๋ยวไปแอบก่อน เดี๋ยวไปแอบหลังเสาก่อน ยังไม่ให้เห็น มาแล้วเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นได้ไงอ่ะ เห็นได้ไง เห็นเหรอ เห็นเหรอ อะไรอ่ะ เห็นได้ไงอ่ะ เดี๋ยวว่าฉีดแอลกอฮอล์ก่อนครับ ของกันได้ยัง ไม่ได้เจอแม่มา2 เดือน อยู่บ้านภูเก็ต
หนูคิดไปแล้ว
คิดว่า
คิดว่าแม่ต้องออกมาแน่นอน
หนูคิดไปแล้วหนูคิดว่าแม่ต้องออกมาแน่นอน
เนี่ยจริงหรือเปล่า
อ้าวทำไมอ่ะทำไม
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับเพราะว่าแม่เป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบเป็นดาราด้วย
ว่าอะไร
เออ
เบสแม่เป็นแม่มึงนะ
เปียไหมอ่ะ
แม่ชื่ออะไรเร็ว พูดใหม่แม่ชื่ออะไร
พัทยาใคร
เบสไม่ได้เจอแม่นานจนเบสจำชื่อแม่ไม่ได้เลยเหรอ ฮะ
จำไม่ค่อยได้เลยครับ จำได้ตั้งแต่
เบสบ้าหรือเปล่าลูกจำแม่ไม่ได้ได้ยังไงลูกแม่ สลับ
สลับกัน
พายุ การฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะคะ วันนี้เราจะพากันน่ะไปปฏิบัติการโอ้พี่มิตรถ้าเจอพี่มิตรจะทำยังไง ถ้าเจอพี่มิตรจะทำยังไง
โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเลยกอดอย่างแรกเลยครับ
แล้วเห็นแม่ตอนไหน
แล้วก็เห็นผมแม่หนูก็เลยรู้เลยว่าเป็นแม่มาแน่นอนเพราะว่าแม่
จำแม่ได้จากผมค่ะ อ้าว วันนี้อยากกินอะไรครับ
วันนี้อยากกินไก่หมูสับครับ
ตาแม่เป็นสองสีด้วยแม่ตั้งใจให้มันเป็นน้ำตาลข้างหนึ่งแล้วก็ดำข้างหนึ่ง
โอ้ อันนี้แม่ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยใช่ไหม
ใช่แม่ไม่มันเป็นตาในกำเนิดแม่เลย
จริงเหรอ
ใช่ตาในกำเนิดแม่มันจะเป็นแบบน้ำตาลข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งสแลนข้างหลังว้าว เห็นไหม เบสว่าแม่พูดความจริงปะ
อืม
พูดตรงๆพูดตรงๆต้อง
ไม่ฮะ
แล้วปิดแล้ว อยู่ในรถแม่ปิด
แอบดิแอบยังไงแอบเมื่อกี้
นี่หน่อย
พอพี่มิตรเห็นแล้วจะทำไงแฮ่
ไม่รู้ทำตัวไม่ออกเลยมั้งครับ พี่มิมาเร็วครับ
ไหนอะอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้น
หาอะไร
ไม่อยู่บ่อหน้า
เปล่าว่ะ
อยู่บ่อหน้า
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้แม่แอนหลอกว่ากระเป๋าเฮ้ย
กระเป๋ากระเป๋า นี่คือกระเป๋า
นี่กระเป๋าอะไรเนี่ย
อยู่ทั้งวันเลย
กระเป๋าหมานี่หว่ามันกระเป๋าหมานี่หว่าเดี๋ยวมาดีดิเดี๋ยวมาดีดิ
นี่คือกระเป๋า กระเป๋าด้วย
แอนหลอกก็เป็นกระเป๋าได้เลยได้เลย